โอ้โหอย่าลืมกดไลค์กับ YeaSayRuai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กับ YeaSayRuai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YeaSayRuai ด้วยนะ โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้โหก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับว่ากับผมเยเซเล่นะครับรายการที่โคตรกวนส้นตีนส้นตีนที่สุดในประเทศไทยด้วยครับผมก็นี่แล้วกลับมาอีกแล้วนะผมสำหรับเกม Chicken Gun เกมไก่กากๆนะผมนะซึ่งวันนี้ผมจะมาแข่ง sniper กับไอ้ใจนะผมนะเพื่อชิงรางวัลนะผมรางวัลโง่ๆนะผมนะซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้ใจมันใส่อะไรลงไปนะผมนะโอเคครับไปเริ่มเลยกันเลยดีกว่านะผมนะโอเคครับไอ้ใจไปอยู่ฝั่งนู้นนะผมนะผมจะอยู่ฝั่งนี้นะผมนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มนับกันเลยนะผมนะท่านผู้ชมครับโอเคครับโอเคครับจะเริ่มนับนะโอเคครับหนึ่งผมจะเป็นเหมือนกรรมการไปในตัวนะผมนะเอาเชียร์เอาหนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะเอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง ตาสุดท้ายตาสุดท้ายสามโอเคครับเราจะแข่งกันประมาณ 4-5 ตามครับผมนะโอเคครับเริ่มเลยดีกว่านะโอเค โอเคฉันมาแล้วโอ้ไอ้ใจอยู่ไหนอ่ะโอ้อยากเจอจริงๆฉันคืออาจารย์เย็บมันเย็ดมันจากอาจารย์จากที่ยาวไกลฉันมาจากแดนยาวไกลนะรู้ไหมโอ้มาแล้วมาแล้วเฮ้ยจะมาดีมาดีเชี่ยโอเคพร้อมลากหัวคมๆอย่างเต็มที่เคมุมนี้ดีกว่าเชี่ยเอาไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยเชี่ยอาจารย์เยสมันอาจารย์เยสมันเฮ้ยมันสร้างกำแพงว่ะเฮ้ยเราสามารถทำลายกำแพงได้ด้วยว่ะเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยตายเลยเชี่ยอุ้ยใจแม่งอูมาว่ะเชี่ยมาดิฮะมาดิใจ นี่โอกาสนี่แหละเฮ้ยเกือบไปแล้วเชี่ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเชี่ยมาดิใจมาดิเชี่ยอยู่ตรงไหนออกมาสิไอ้ใจเร็วๆไอ้ใจฮัลโหลเฮ้ยไม่โผล่มาเลยว่ะไอ้เชี่ยเฮ้ยใช่ไหมเฮ้ยใช่ไหม ยิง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 ลากหัวคมๆลากหัวคมๆเชี่ยเฮ้ยจะไม่โดนนี่มันบิดเบี้ยวเหี้ยอุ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 ้ยไอ้เชี่ยใจแม่งยิงทีเดียวเลยบ้าเอ้ยมันบุกมาฐานกูเชี่ยโอ้มันขับรถเล่นนี่หว่าเชี่ยเอามามีกฎห้ามขับรถเล่นนะครับห้ามขับรถเล่นนะครับอย่าลืมนะครับห้ามขับรถเล่นครับใช่ไหมห้ามขับรถเล่นนะครับใช่ไหมยิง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 เฮ้ยใช่ไหมยิงยิงยิงเฮ้ยใช่ไหมยิงยิงยิงไม่โดนไม่โดนใช่ไหมเฮ้ยเชี่ยยิงไม่โดนเชี่ยเฮ้ยขออีกนัดหนึ่งขออีกนัดหนึ่งไม่โดนเชี่ยเย็ดแม่เฮ้ยเชี่ยโอ้มาแล้วโอเคงั้นฉันมา standby แล้วเนาะไอ้ใจอยู่ไหนอ่ะอ๋อออกมาเร็วออกมาเร็วฉันพร้อมแล้วฉันพร้อมบกขยี้อย่างเต็มที่ไอ้เชี่ยโอ้นี่แล้วทิ้งระเบิดควันทำไมใจยังไม่มาไอ้เชี่ยเชี่ยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหไม่ผู้เข้าแข่งขันว่ะไอ้เชี่ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้เชี่ยพร้อมแล้วอ๋อแสดงว่าถ้าเข้าตรงนั้นก็พร้อมแล้วสินะยิงไม่โดนเชี่ยยิงไม่โดนเชี่ยทำไงดีวะเชี่ย เดี๋ยวแม่กูไม่อยากจะโม้ไอ้เหี้ยเร็วๆใจ กูไม่อยากจะแบบราคาคุยให้ท่านผู้ชมดูเชี่ยเหี้ยแม่มาดิเชี่ยมาดิเชี่ยมาดีใจ ใช่ไหมไอ้เหี้ยโอ้มันหลบมันหลบไอ้เหี้ยเอ้ยมันหลบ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 ไอ้เหี้ยอุ้ยมันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยโอ้แม่งเอ้ยใจแม่งเกินไปแล้วเฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยโอเคมาอย่างพระเอกหนังอินเดียโอเคพร้อมพร้อมพร้อม ปรับมุมปรับมุมปรับมุมองศาปรับมุมองศาเอ้ยใช่ไหมไม่โดนไม่โดนเอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเชี่ยมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเชี่ยมันเจ็บแล้วมันเจ็บกูแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเชี่ยมันเจ็บแล้วไอ้เชี่ยไอ้เจ็บไม่โดนเชี่ยไม่โดนไม่โดนเชี่ยแล้วทำไมกูต้องกดกระโดดเนี่ยไอ้ไม่ยอมเชี่ยเอ้ยดิฟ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 อุ้ยมันหลบมันหลบใช่ไหมกูคืออาจารย์เย็ดมันไอ้สัตว์ไม่โดนไม่โดนใช่ไหมเอ้ยไอ้ใช่ไหมเอ้ยไม่โดนเชี่ยเฮ้ยจะไม่โดนเชี่ยเอ้ยไม่โดนเลยอ่ะไอ้เชี่ยมันโดนไปนัดหนึ่งนะเนี่ยเชี่ยไอ้เชี่ยแม่ไอ้เชี่ยโอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไอ้เชี่ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งอีกนัดเล็กๆนัดเล็กๆขอนัดเล็กๆไอ้เชี่ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่ให้โดนเชี่ยเหี้ยไม่โดนนี่โดนแล้วโอ้นี่ไงกูบอกแล้วกูคืออาจารย์เยสมันจากที่ยาวไกลใช่ไหมเล็งตั้งนานดิโอ้นี่รถใครวะเนี่ยโอ้มัดแตงสวยเลยเนี่ย อาจารย์เยสมันจากแดนไกลเว้ยกูคืออาจารย์เยสมันเว้ยใช่ไหมเอ้ยโยนระเบิดโยนระเบิดเชี่ยเอ้ยใช่ไหมกดคือเราสามารถโยนระเบิดได้นะผมนะผมนะผมบอกมาแล้วนะผมนะโยนได้อีเชี่ยเฮ้ยไม่ใช่ปืนนี่เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนใช่ไหมไอ้เชี่ยมาดีมาดีใจเอ้ยมันโยนมาหมดเลยเชี่ยได้โอเคเฮ้ยเจอปึ๊บปึ๊บปึ๊บโยนโยน ใช่ไหมไม่โดนไม่ถึงไม่ถึงเชี่ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยมันโยนมันโยนมามันโยนมาไอ้เชี่ยไอ้เจะไปยิงยิงยิงผมบอกมาแล้วโยนได้ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้ไม่โดนไม่โดนไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยโดนแล้วโดนแล้วเชี่ยอุ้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 ยไอ้เชี่ยเฮ้ยกูไม่อยากแพ้มันเหี้ยกูจะเสียชื่ออาจารย์เยสมันนะเว้ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยไม่ได้อย่างงี้ต้องขับไปอย่าแม่ทวงศักดิ์ศรีคืนมา งอเหี้ยเหี้ยเหี้ย comeback แล้วกู comeback แล้ว กูมาแล้วใจกูมาแล้วกู comeback แล้วกู comeback ไอ้เหี้ยแล้วรถใครไม่ได้รถไอ้ใจนะผมนะมันมาจอดไว้โอเคครับอยู่ตรงไหนมาดีดีเชี่ยเฮ้ยเจ้าอีมานี่มานี่มานี่เชี่ยเฮ้ยเจ้าแม่มานี่อุ้ยมันบังเกอร์เอ้ยเชี่ยอุ้ยมันเล็ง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 นัดเล็กๆนัดเล็กๆยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนเจ๊แม่ยิงไม่โดนเชี่ยเฮ้ยเชี่ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยเจ๊แม่ด้วยความว่องไวด้วยความว่องไวแห่งแสงด้วยความว่องไวอาจารย์เยสมันอาจารย์เยสมันเยสมันเยสมันเฮ้ยเชี่ยหลบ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 เฮ้ยเจ๊ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหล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 บเฮ้ยไม่ได้กินไม่ได้กินเรียบร้อยเหี้ยบอกแล้วอาจารย์เยสมันเสมอไปดีใจเสมอไปดี มาดิมาดิใจมาดิโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยโกงโกงไอ้เหี้ยใจโกง กูเกลียดตรงที่ว่าเวลาเราตายทุกครั้งเราจะต้องกลับ ไปที่เดิมตลอดเลยไอ้เหี้ยคือแบบเราต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปที่เดิมตรงนี้ตลอดไอ้เหี้ยแต่ที่ว่าเราจะมาเกิดตรงนี้เลยโคตรเหี้ยเลยอย่าแม่แต่ว่าโทษทีนะครับเทคโนโลยีของที่นี่มันเราไม่ทำกันแบบนั้นนะผมนะโอเคครับมาดีมาดีเชี่ยใจใช่ไหมมาดีเชี่ยมาดีใจอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บไปดีเจ็บไปดีโอ้ยมันเอา skin มันเอา skin เฮ้ยกูใส่ภาพอะไรเนี่ยเหี้ยมาดีใจใช่ไหมมาจงเข้ามา ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันหลบอ่ะเหี้ยไอ้เหี้ยใจ ไอ้เหี้ยมาเข้ามาจงเข้ามาจงเข้ามาอย่าหวาดกลัวไอ้เหี้ยแล้วเอากีสกินบังอย่างนี้แล้วกูจะเอาทำอะไรดีเลยไอ้จะมาอีนัดเดียวนัดเล็กเดียวนัดเล็กๆนัดเล็กๆไอ้เหี้ยแม่มาดิเหี้ยใจเฮ้ยมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตายกูจะตายเฮ้ยกูจะตายกูจะตายเฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายเหี้ยเลือดกูยังอมตะเว้ยเหี้ยเลือดกูยังเอ้ยเชี่ยแล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้วอีเรียบร้อยไปดียัดแม่กูบอกแล้วกูอาจารย์ yes มันกูอาจารย์ yes มันเข้ามาเลยโอ้เหี้ยแม่ เดินช้าใช่ไหมโอเค โอ้เล็งไม่ทันยัดแม่โดนไปดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่โดนกูเล็งโดนกูเล็งเหี้ยเหี้ยแม่เหี้ยแม่มาเลยเหี้ยแม่ไอ้เหี้ยสาวดูกูตุ๋ย ดุดตุ๋ยเหี้ยแม่สาวดูกูตุ๋ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลยเหี้ยแม่ดีไม่กลัวเหี้ยแม่มาดิมาดิมาเดียวไม่โดนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เหี้ยมาดิเหี้ยใจมาดิเหี้ยอุ้ยมันเล็งมันเล็งมันเล็งมาดิเหี้ยมาดิเหี้ยแม่โยนระเบิดโยนระเบิดปุ๊บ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 โยนระเบิดปุ๊บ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 โยนระเบิดโยนระเบิดปุ๊บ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 โยนระเบิดโยนระเบิดปุ๊บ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 เหี้ยระเบิดระเบิดระเบิดเหี้ยเอ้ยโยนไฟโยนไฟโยนได้โยนได้เหี้ยยัดแม่มาดิใจเอ้ยยัดแม่เชี่ยใจเหลี่ยมนะแม่ เชี่ยเฮ้ยไม่ยอมมือผมนะตาสุดท้ายคือตาหน้านะผมนะโอเคมาดิมาดิยัดแม่มาดิใจมาดิ มาดิใจ มาดิใจ เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเชี่ยโอ้โหแพ้เลยเชี่ยเร็วๆไอ้มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว เหี้ยอาจารย์เยสมันมาเลย เหี้ยใจแม่งมาช้าชิบหายเลยเชี่ยเดินเร็วๆหน่อยสิไอ้เชี่ยไอ้เหี้ยโอ้มาเลยมาเลย come on come on ใช่ไหมไอ้เหี้ยไอ้แม่มาดิเหี้ยใจมาดิมาดิเหี้ยเฮ้ยแม่เฮ้ยมาดิเหี้ยแม่ไอ้แม่ yes แม่ yes แม่ yes มึงคิดว่ามึงเฟสมาเหรอวะมึงคิดว่ามึงเฟสมาเหรอวะฮะอยู่ไหนไม่ยอมหรอกเฟ้ยไม่ยอมหรอกเฟ้ยนะอันนี้ยิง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 ไอ้เหี้ยแม่ไอ้เหี้ยกูสะดุ้งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโดนใจยิงก็เหี้ยเลยเหี้ยแม่ยัดแม่โอ้ยไม่โดนไม่โดนเชี่ยไม่โดนเฮ้ยเชี่ยเอ้ยไม่โดนเชี่ยแม่อุ้ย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 ใจมันโหดใจมันโหดเชี่ยโหดไอ้เหี้ยเจออาจารย์เยสมันไปดีเหี้ยบิดเบี้ยวเลยเหี้ยแม่อาจารย์เยสมันเหี้ยแม่เหี้ยแม่ตรงนี้แหละโอ้ไม่โดนเชี่ยไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยตะเหลี่ยมซะหน่อยโอ้เวรกรรมมีจริงไม่ยอมหรอกหน้าเข้ามาเชี่ยไอ้เหี้ยแม่เข้ามาเลยเข้ามาเลยใจเข้ามาไอ้เหี้ยแม่ไอ้มาดิมาดิเชี่ยเหี้ยแม่ไอ้เหี้ยแม่มาดิมาดิไอ้เชี่ยโอ้ว่าจะเก่งก็เก่งเกินเชี่ยโอ้มาแล้วโอเคมาแล้วเอ้ยมันเปิดบ้านมันเปิดบ้านไอ้เชี่ยมาเลยมาเลยใจมาเลยไอ้เหี้ยแม่เอ้ยแม่ยิงยิงยิงเอ้ยไม่ใช่โยนโยนโยนไอ้เชี่ยแม่ไอ้เชี่ยยิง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 พร้อมแล้วพร้อมแล้วกูพร้อมแล้วพร้อมแล้วมาเลยมาเลยมาดิใจมาดิ มาดิเชี่ยไอ้เชี่ยโอ้มาดิหมาเยี่ยแม่มาดิแม่ yes แม่ yes แม่ yes มาเลยกูคืออาจารย์ yes มันมานี่เห็นไหมไอ้เชี่ยเห็นไหมไอ้เชี่ยมาดิเห็นไหมเห็นไหม มาเห็นไหมไม่โดนเชี่ยไม่โดนเฮ้ยไม่โดนเชี่ยกูยืนนิ่งเชี่ยไม่ยอมไม่ยอมไอ้ เหี้ยแม่ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าไปใจกูขอสักตาเถอะโอ้ไปแล้วโอ้ยมอไซค์อย่างเยอะเหี้ย อี มันรู้อ่ะเหี้ย กูกำลังไปเว้ยเหี้ยแม่เหี้ยแม่ยิงจากระยะไกลได้ไหมเหี้ยแม่ไม่โดนว่ะเชี่ยไอ้เชี่ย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  ไอ้เชี่ยโอ้ย เฮียไอ้คนอื่นก็รออยู่โอ้โหขับมัดแตงมาเลยว่ะไอ้เหี้ยคนรวยนี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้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 นี่มารับรางวัลนี่มารับรางวัลเนี่ยมึงมารับรางวัลเนี่ยเออนี่นี่เปิดมาดูกันนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอะไรนะมึงเปิดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเปิดเลยครับเปิดเลย นะเปิดเลยดิเปิดดิเปิดเลย โอ้จะให้กูเขียนใช่ไหม open open นะ open อ่ะเปิดเลยเปิดเลยเอาเปิดเอาหนึ่งสองสามเปิดเฮ้ยโอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยกูมาแข่งเพื่อเฟรนช์ฟรายเนี่ยนะโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ไหวเลยไม่ไหวจริงๆไอ้เหี้ยแบบแม่งไม่ไหวเลยโอ้สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปแล้วนี่ครับสวัสดีครับ <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยอยากได้กูชนะแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไอ้สัตว์